บ้านมือสองก็จะมีข้อดีตรงนี้เรื่องอ่ะเราเห็นแล้วว่า มันผ่านเวลามาสิบปีเนี่ย มันยังไม่ทรุดไม่ร้าวไม่ได้เป็นรอยร้าวลึกอะไรพวกนี้ครับ มันเห็นนะแต่ถ้าเราไปซื้อบ้านใหม่เนี่ยเราต้องไปลุ้นนะว่าอีกห้าปีหรือสิบปีอ่ะมันจะร้าวจะทรุดหรือไม่อะไรเงี้ยครับคือผมอ่ะมองมองว่า Bangkok Asset อ่ะมีความตั้งใจนะเวลาเราอ่านหรือเราฟังเวลาเขาพูดหรือในที่เขาไลฟ์สดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเขาตั้งใจแล้วก็รู้จริงเรื่องบ้านมือสองอ่ะ ผมจีนะครับก็ซื้อบ้านหลังนี้จาก Bangkok Asset ครับผมเซลล์ก็คือตอนนั้นคือคุณอุ๊ครับผม หมู่บ้านนี้ก็อยู่โนเบิล จี โอ วัชรพลครับที่อยู่เดิมก็ผมอยู่กับแม่ครับมีครอบครัวเนี่ยมีลูกก็ครอบครัวเริ่มใหญ่ขึ้น ก็เริ่มรู้สึกต้องขยับขยายครับจากเดิมที่อยู่ตรงหลักสี่ครับก็ย้ายมาดูทำเลแถวนี้แถววัชรพลครับผม แต่ก่อนนะผมเคยทำงานย่านวัชรพลอยู่แล้วเคยเคยแบบมาออกแบบบ้านอะไรเงี้ยครับคุ้นเคยกับทำเลแถวนี้ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นทำเลที่สะดวกจะกลับไปดูแลพ่อแม่ที่หลักสี่เนี่ยก็ไม่ได้ไกลเกินไปนะครับเลยคิดว่าอ่ะมาเรามาดูทำเลที่เราคุ้นๆดีกว่าคุ้นเคยอยู่ดีกว่าครับ เอ่อผมก็วงทำเลก่อนครับทำเลไหนที่มัน เราชอบเราคุ้นเคยชีวิตเราไม่เปลี่ยนไปมากโรงเรียนลูกไม่ต้องย้ายที่ทำงานแฟนเดินทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องทำเลก่อนอันดับหนึ่งเลยครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของงบประมาณ งบประมาณที่เราไหวเท่าไหร่แล้วก็ บ้านว่าเป็นบ้านมือหนึ่งหรือมือสอง ถ้างบเท่านี้เหมาะกับอะไรอะไรเงี้ยครับก็เลือกจากอย่างนี้ก่อนครับ เรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยผมอะชอบบ้านเดี่ยวอยู่แล้ว ผมอยู่บ้านผมก็เล่นกีตาร์ครับเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานมีบางทีมี งานอดิเรกประเภทแบบงาน วาดรูปสเก็ตนู่นนี่ออกแบบอะไรเล่นๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีกิจกรรมประเภทนี้ก็เลย หาบ้านที่เออค่อนข้างสงบแล้วมีบริเวณและเด็กลูกที่กำลังโตเนี่ยเขามีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยครับมีพื้นที่ที่ สามารถใช้เวลาร่วมกันได้เป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกโอเคกว่าก็เลยเริ่มจากการมองบ้านเดี่ยวก่อน สนใจบริษัท Bangkok Asset ก่อนหน้าที่จะหาบ้านอีกผมมองว่า เอ่อเป็นบริษัทเอเจนต์ที่รู้สึกมาแรงโตเร็วผมก็จับตาอยู่นะตอนนั้นว่าแบบเออ Bangkok Asset นี่ดูโอเคเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอจังหวะที่เราหาบ้านน่ะ เราก็ มาเห็นในเพจนั่นแหละว่าเอ้ยเขาเริ่มมีโซนวัชรพลเป็นโซนที่เราสนใจเริ่มมีโซนดอนเมืองนะตอนนั้น ก็เลยแบบอ่ะแสดงว่าเริ่มลุกใกล้เข้ามาแล้วเข้ามาในกรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลย มีการโทรติดต่อลองยับยับถามว่ามีบ้านโซนนี้โซนนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เจอว่าอ่ะเขามาโพสต์เรื่องบ้าน ย่านวัชรพลสองสามหลังละผมก็เลยขอเข้านัดเข้าดูครับผมครับ ผมเคยเห็นตั้งแต่เขาสร้างเลยเพราะตอนนั้นเป็นจังหวะที่ผมทำงานออกแบบหมู่บ้านอยู่แถวนี้พอดีก็มาทานข้าวอะไรก็สังเกตว่าตรงเนี้ยมีโครงการนี้ขึ้นนะครับแล้วก็แบบบ้านเขาอะแตกต่างจากบ้านเดี่ยวด้วยความที่เราก็ทำงาน field ออกแบบอาคารอะไรเงี้ยเราก็อยากมีบ้านที่แบบเออมันดูไม่ค่อยเหมือนบ้านจัดสรรอะไรเงี้ยนะครับ ทำเลเนี่ยก็คือเป็นซอย ห้าแยกวัชรพลใกล้ห้าแยกเลยซึ่งเดินทางไปไหนก็สะดวก อ่าแล้วเราคุ้นมากห้าแยกนี้เรารู้ทางลัดทางอะไรหมดเลยว่าทางไหนรถติดทางไหนรถไม่ติดอะไรเงี้ย เลยเริ่มวงว่าอ่ะ Noble จี โอ ผมโอเคเลยนะวันที่นัดเนี่ยจะยังจำได้ผมผมนัด ทางเซลล์คุณอุ๊เนี่ยครับว่าอ่าคุณอุ๊ผมสนใจนะแล้วก็เวลาวันเวลายังไงอะไรเงี้ยเขาก็ดูใส่ใจติดตามนะครับรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยจะตอนนั้นมีคนสนใจเยอะมาก สามสี่ คนถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็มาชนกับอีกคนนึงเลยจำได้ ได้เจอกันกับได้เจอคุณอูครั้งแรกอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทีมงานด้วย สองสาม คนนะครับ รู้สึกโอเคครับว่าเขาพาดูพาชมบ้านบอกข้อดีข้อเสียผมก็ รู้รู้เรื่องบ้านเยอะแต่ว่าก็ทำฟอร์มแหละว่า <laughs> ฟอร์มว่าอ่ะไม่ค่อยรู้อ่ะถามไม่อะไรเงี้ยก็ดูเขาตอบตั้งใจตอบอ่ะแล้วก็ อะไรที่เขาตอบไม่ได้เนี่ยเขาก็จะถามพี่เจ้าของบ้านพี่เจ้าของบ้านมาด้วยตอนนั้นพี่เจ้าของเดิมก็รู้สึกว่าอ่ะเขาเขาจริงใจอ่ะที่จะแบบไม่ปิดบังไม่ปิดบังเราถามเรื่องเอ้ยการทรุดการนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ปิดบังอะไรเงี้ยคือ ก็โอเคครับรู้สึกประทับใจอยู่ครับ ยังไม่ไม่ได้แบบว่าตกใจอะไรมากนะครับแต่ว่าความรู้สึกที่ที่รู้สึกดีตอนแรกอ่ะคือตอนที่เข้ามาดูบ้านผมพาแฟนมาด้วยนะครับพาลูกมาด้วย เรียกว่าเก้าสิบคะแนนเต็มร้อยเลยบ้านหลังนี้เพราะว่าเราอ่ะด้วยความที่ผมเป็นเป็นสถาปนิกอยู่แล้วเนี่ยผมก็ มีโจทย์ที่คุยกับแฟนมาตลอดว่า ใครต้องการอะไรแล้วก็อ่ะมาเลือกหาให้เจออย่างนี้กัน ตรงโจทย์เก้าสิบข้อเลยจากร้อยเนี่ยอ่าเราก็โอเคเดี๋ยวที่เหลือเราปรับปรุงเอา บ้านมือสองเนี่ยคือข้อดีนะคือผมอ่ะรู้สึกว่าเทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยก่อนอ่ะแล้วก็เทคนิคฝีมือช่างอ่ะดีแข็งแรงคือผมจะหาบ้านที่ต่อเติมน้อย น้อยที่สุดไม่ต่อเติมเลยยิ่งดีนะครับอย่างบ้านหลังนี้ต่อเติมครัวไปนิดเดียวเอง แล้วที่เหลือเรามาปรับปรุงเราก็ไม่ต่อเติมอะไรเพิ่มนะผมทาสีมั่งฉาบแต่งรอยร้าวอะไรเงี้ยอย่างบ้านหลังนี้จะมีสวนที่อยู่หลังบ้านกว้างเลย ผมตั้งใจว่าถ้าพ่อแม่อายุเยอะกว่านี้ ก็คิดว่าจะทำ ห้องส่วนตัวให้เขาเพิ่ม นะครับต่อต่อเติมไปที่สวนตรงนี้แหละ อาจจะใช้เป็นโครงสร้างอะไรที่มันไม่กระทบกับบ้านหลักอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาเชื่อมต่อกันให้เขามีห้องนอนห้องน้ำที่ไม่ต้องเดินขึ้นลงชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้เป็นเป็นบ้านสำหรับพ่อแม่ ในอนาคตครับผม ที่ผมชอบเลยคือการไม่ปิดบังข้อมูล ตรงไหนดีก็บอกดีตรงไหนไม่ดีก็ก็บอกไม่ดีถ้ามีการปิดบังเนี่ยบางทีอ่ะคนซื้อไปไม่รู้อ่ะต้องไปเจอปัญหามันป้องกันไม่ทันแต่ถ้าเรารู้เนี่ยมันป้องกันทันมันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรื่องก่อสร้างเรื่องอะไรมันเยอะนะครับบริษัทตัวเลือกเยอะไปหมดเลยถ้าลูกค้ารู้ก่อนว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยมันมีจุดอ่อนตรงไหนเซลล์ไม่ไม่ปิดบัง ตรงเนี้ยเขาจะป้องกันทัน ผมรู้สึกดีที่ Bangkok Asset อะเปิดเผยอ่าถามอะไรก็บอกตรงๆอันเนี้ยโอเคที่สุดแล้วครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ